อ๋อนี่มันอะไรเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เหรอที่เราจะมาช้อปปิ้งกันสวัสดีไปเราจะกดเล่นแล้วปุ๊บ normal โอ้โหเสียงน่ากลัวมากโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยเออผู้จัดการกำลังโกรธเขาไม่ได้แบบว่าเจอลูกค้าใหม่ๆเลยในซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาโอ้นี่ผู้จัดการเหรอเนี่ยโอ้ยกดสวิตช์อะไรอ่ะ ไม่ เดี๋ยวนะเราถูกขังที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ ว่าผู้จัดการกำลังล็อกซูเปอร์มาร์เก็ตลูกค้าทุกคนที่นี่ตลอดไป
Oh my god.
เนี่ยเราอุตส่าห์มาช้อปปิ้งแล้วทำไมเราโดนขังอะเนี่ยเออแกรดี้บอกนะครับไม่ ผมว่าเราต้องหาทางออกแล้วนะครับใช่แล้วครูบอดี้เนี่ยเราโดนขังที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้โอ้เจ้า Mister Yummy โหสุดๆไปเลยนี่ครับฉันอยากกลับบ้านฉันอยากกลับบ้านฉันเบื่อจังเลยผู้จัดการมันบ้าฉันหิวแย่แล้วมานี่นายทำยังไงดีเนี่ยเออเร็วออกไปจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่โอเคไปแล้วเฟิบเมิบปึ๊บกระโดดเหยียบดีขอโทษทีนะขอเหยียบหน่อยแล้วก็อันนี้ซอสมะเขือเทศฟึบมายองเนสปึ๊บปึ๊บกระโดดขึ้นท่อไปเลย มาเรามาอีกห้องหนึ่งแล้วเออนั่นไงเจ้า Mister Yummy กำลังหลับอยู่ผู้จัดการอะไรเนี่ยว้าว ตื่นมาแล้วไปแล้วโอ้ บายขึ้นบันไดขึ้นบันไดเร็ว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 ไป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  เรียบร้อยเป็นไงล่ะเจ้า Mister Yummy อ่า ดูนี่เหยียบเหยียบเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำนี่แน่เหยียบซ้ำเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำไปเราไปกันต่อรอด้วยคุณยายคุณบอดี้มาเร็วเจ้าต่อตอปิโดเราต้องออกจากที่นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ใช่แล้วคุณยายคุณบอดี้ไปเร็วขึ้นบันไดตรงนี้ไปเลยฟืบขึ้นมาแล้วนะครับทางออกอยู่ทางนี้หรือเปล่าอู้มีของขายมีอะไรบ้างเนี่ยขอดูหน่อยเปิดตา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 ยินดีต้อนรับสู่ร้านของฉันลองดูไหมอ่ามีอะไรบ้างเนี่ยช้อปปิ้งเออตอนนี้ไม่มี Robux เลยอ่ะเออขอออกก่อนแล้วกัน <laughs> เออไปนะครับไม่ใช่เวลามาช้อปปิ้งตอนนี้ทางนี้ทางตันมีเลเซอร์อยู่งั้นต้องปุ๊บปุ๊บข้ามตรงนี้ไปฮึบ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 เย่รอดด้วยนะครับโดนัทคู่กับตำรวจเหรอเนี่ยตำรวจอยากกินโดนัทตรงนี้ฟึบอันนี้เป็นกล่องนมเยี่ยมไปเลยมาเราต้องผ่านไปให้ได้ฟึบเออจึบจึบเหยียบกล่องนมตรงนี้อ่ะได้อยู่จึงจึงนี่ไงทางออกออกได้ไหมไม่ได้นะครับต้องลัดมาทางนี้โอ้เราจะข้ามยังไงเนี่ยมีเฟรนช์ฟรายหรือว่าเราสามารถเหยียบน้ำได้ลองนะจึงอ๋อเหยียบได้นี่ไงโอ้อ๋อแต่เหยียบเฟรนช์ฟรายไม่ได้เข้าใจแล้ว มาเดี๋ยวขอลองใหม่อีกรอบ เอาเอาผ่านเลยเหรออ๋อไม่ต้องเล่นใหม่นะครับอย่างนี้ก็สบายเลยมาไปให้ไกลๆจากที่นี่ได้เลยฉันก็อยากจะไปอยู่นะแต่แบบเฮ้ยเฮ้ยจุดเฮ้ยจุดเฮ้ยจุดกระโดดข้ามกระโดดข้ามโอเคเหยียบบ้านบอลแล้วกระโดดข้ามอันนี้หลบฟืบฟืบอ่ะแล้วก็มาทางนี้อันนี้กระโดดได้ไหม ชึบชึบชึบกระโดดได้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอ๋อเหยียบได้นะครับนึกว่าตอนแรกเหยียบไม่ได้นี่เดินไปได้แบบสบายๆเลยฝั่งนี้แล้วก็อ่ะไม่โดนดีกว่ากลัวแบบเริ่มใหม่แล้วก็ไปทางนี้ขึ้นบันไดตามแกรนนี่ไปเลยฟึบตามมาเร็วพวกเราฟึบขึ้นมาปึ๊บเกาะปึ๊บอ่ะแล้วก็สไลด์ไปเลยยื้อว้าวเออสนุกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ปึ๊บอ่ะเหยียบบอลนะครับปึ๊บปึ๊บอย่าโดนน้ำปึ๊บฮึบฮึบได้อยู่ได้อยู่สบายอ่าเข้าประตูนี่ไปกระโดดข้ามกระโดดข้ามอันนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตโซนผักเหรอนี่ครับมีพวกกล้วยสับปะรดโอ้ปลามะเขือเทศมาได้ด้วยโอ้โดนอะไรอ่ะเนี่ยฉันโดนอะไรก็ไม่รู้หรือว่าจะเป็นกล้วยพวกนี้กับมะเขือเทศนะครับโอเครีบไปก่อนอ๋อมะเขือเทศนี่ไงมาไปกันต่อไปถึงร้านหนังสือแล้วมาเลยเข้าร้านหนังสือนะครับมีอะไรไหมเนี่ยอุปสรรคอะไรเขาวงกตเหรอฟึบฟึบอ่ะกระโดดดูนะครับนี่กระโดดดูฟึบฟึบมีอะไรแอบอยู่ไหมตรงนี้อ่าทางนี้มานี่ไงเจอแล้วทางออกแล้วก็ขึ้นตรงนี้เป็นไซต์ก่อสร้างนะครับเปิบตามคนนั้นไปเลยเออเปิบเปิบเปิบอย่าตกลงไปนะพวกเราเงี้ยเร็วๆหน่อยเจ้าตาตาปีเดียวเออเออรอด้วยเปิบเปิบลงไปข้างล่างขึ้นบันไดมาแล้วอ่ะขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้มีเฟรนช์ฟรายด้วยกระโดดข้ามกระโดดข้ามฟึบชึบอ่ะยังรอดอยู่เหยียบเบอร์เกอร์ฟึบปึ๊บปึ๊บโอ้ยพูดแล้วหิวอยากกินเบอร์เกอร์จังเลยชึบชึบกระโดดข้ามมาเข้ามาแล้วนี่คือร้านเสื้อผ้าเหยียบเสื้อผ้าดิดิโอ้วตกลงไปเฉยเลย อ่ะขอใหม่ฟึบฟึบตรงนี้ฟึบอ่ะข้ามได้ข้ามมาฮึบฮึบอ่ะเรียบร้อยผ่านมาได้แล้วประตูถูกปิดแล้วแล้วก็ทางนี้เราจะผ่านไปที่ห้องเก็บของกันได้เลยนี่ใช่ไหมฟึบห้องเก็บของแล้วก็ขึ้นไปข้างบนจึง จึงปีนขึ้นไปให้สูงที่สุดนี่ขึ้นมาขึ้นมาโอเคขึ้นได้อยู่ฟึบฟึบกระโดดมาเข้าท่อได้ไหมไม่ได้เราไปยังไงอะเข้าท่อไม่ได้เหรอนี่อ๋อนี่ไงเข้าได้ตอนแรกเข้าไม่ได้นะครับแล้วก็เข้าตรงนี้ฟืบโอ้ใบพัดหมุนช้านะครับยังไปได้อยู่ฟืบนี่มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนะตามลูกศรไปดีไหมนี่ครับลูกศรบอกว่าชี้มาทางนี้เชื่อลูกศรนะครับแล้วก็ตรงนี้เหรอหรือว่าตรงยาวได้เลยอ่ะไม่แน่ใจนะครับลองตามเขาไปดูอ๋อนี่ไงมีลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะตามเขามาเลยโอ้คุณยายกับครูบาริไม่รอเราเลย เงี้ยจะต่อตอปิโดมาแล้วนี่ไง อ๋อนี่ไงแล้วเราก็ประตูนี้ปิดแล้วโหปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าดูเหมือนว่าเราจะผ่านไปทางนี้ได้นะครับมีไก่เต็มไปหมดเลยโอ้แสดงว่าเราอยู่ใกล้แบบว่าพวกร้านอาหารแล้วล่ะสิเออมาทางนี้แล้วก็ลงมาโอ้เหยียบกล่องฟึบฟึบไก่เต็มเลยอยากกินน่องไก่แล้วก็มาทางนี้โอ้มีเลเซอร์กระโดดกระโดดข้ามกระโดดข้ามฟึบผ่านมาได้ตรงนี้มีลิฟต์พวกเราขึ้นลิฟต์กันนี่ แกจะต่อตอปิโด มาแล้วห้องเก็บของฟืบฟืบกระโดดกระโดดโอเคยังผ่านได้อยู่ แล้วก็ ดูเหมือนว่ามิสเตอร์ยัมมี่จะไม่รู้ตัวนะครับมากระโดดข้ามอึ๊บแล้วก็ทางนี้ใช่ไหมฟืบตรงยาวฟืบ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 โอเคยังรอดอยู่แล้วก็ตรงมาทางนี้น่าจะใกล้ถึงทางออกแล้วล่ะพวกเราแล้วก็มาทางนี้นะครับวิ่งไปอย่างเดียวเลยกระโดดข้ามอ่าข้ามมาได้แล้วก็ตรงนี้อะไรอ่ะนาย นี่ หนีออกไปเร็วอันตรายนะที่ดีอ่ะอ่าผ่านไปทางออกน่าจะตรงนี้สินะทางออกเหรอเอออันนี้เปล่าอ่ะไม่ได้หรือว่าตรงนี้ประตูนี้อ่ะขอลองดูนะครับฟึบ อ่ะเราออกมาแล้วเหรอเนี่ยออกมาทางออกแล้วพวกเราแล้วก็มีรถเต็มไปหมดเลยดูซิว่าทางออกจริงหรือเปล่านี่นายมาเร็วตรงนี้ฟึบอ๋อเขาบอกว่าเร็ววิ่งหนีให้ปลอดภัยนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ Energy Drink เหรอดื่มงับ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 คุณยายมาแล้ว Energy Drink เวอร์บอว้าวว้าวไวสุดๆไปเลยโอ้โหมีเลอด้วย <laughs> โอ้ ในที่สุดพวกเราก็ออกมาได้นะครับนี่ดูเจ้ามิสเตอร์ยัมมี่ เนี่ยฉันไม่ผิดนะฉันแค่อยากให้ลูกค้ามากขึ้น ยกมือขึ้นนายเสร็จแล้วพวกเราทำได้ จับมิสเตอร์ยัมมี่ได้นะครับแล้วเขาก็มีแนะนำด่านอื่นๆต่อนะครับใครอยากเล่นก็ไปเล่นได้นะครับนี่ครับโอ้โหเก่งมากๆเลยดูเจ้ามิสเตอร์ยัมมี่เป็นไงล่ะ นี่สมน้ำหน้าเจ้ามิสเตอร์ยัมมี่ โอ้โอ้ดูเหยียบใหญ่เลยโอ้โหเหยียบเลยพวกเรา โอ้เหยียบเหยียบนี่แหละนี่แหละขังพวกเราดีนักเหยียบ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 เอาแกนนี่ทำไมลอยได้อะเอาแกนนี่ <laughs> โอ้ไปแล้วทุกคน bye